สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ วันนี้นะครับวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงนะครับ เชิญชวนพี่น้องทางแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงพี่น้องแฟนคลับทาง YouTube แฟนคลับทาง Facebook นะครับ ทุกๆบ้านฮักนะครับ แล้วก็แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงนะครับ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดเข่านะครับ ใครที่ไม่สามารถมาสวัสดีลูก ไม่สามารถมาหน้าเวทีได้นะครับก็สามารถมาชมห้องหน้าเวทีกะพี่น้องอย่าลืมนะครับบัตรกลุ่มปิดนะครับเมื่อนี้นะครับ มี2วง3วงปะทะกันเลยนะโอ้ตอนนี้รถแห่กำลังแบบประชันกันอย่างมันเลยนะระบบเครื่องเสียงนะครับใหม่นะครับว่าจะเป็นทางสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ปึ๊บโอ้โห
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังปอปีปอแปะกันแล้วกันค่ะ
สาวน้อยเต้ยเสด็จทั้งสองหน่วยนะครับกำลังมั่นเลยบ้านแพงเฟสติวัล
ผู้เฒ่าร้องเพลงไม่หลุด
เวทีลำเพลินโชว์โอ้ยไปเบิ่งเวทีลำเพลินโชว์ไม่เคยเห็นเดี๋ยวไปดูของจริงก่อนนะครับโอ้โหโอ้ยคุณหนาสิฮะโอ้ยสไปเดอร์แมน
อันนี้มันขาดไปแม่นั่งใจ
ฟังเปิด
ไปแล้วสิได้เอาอย่าว่าจะยื้อมายื้อเด้อ
ไปเบิ่งเวที
เจอกัน
ไปเบิ่งเวทีวงเจ้าของก่อนโอ้กำลังอ๋อ6 โมงเขามีถ่ายอ้าวได้ถ่ายหนังไหมเนี่ย
ถ่ายนะก็เลยจะถ่ายนี่ไงรอช่างแต่งหน้าอยู่
ตายแล้ว
สงสัยคงจะปวดคอนะวันนี้นะ
พี่ไปดูเวทีวงพี่ก่อนนะ โอ้โห โอ้โห เอามันข้ามไปได้ไหมเนี่ย ข้ามได้ไหม ข้ามได้ นี่ นี่ข้ามได้ไหม โอเค ทะลุมาแล้วนะครับ โอ้โห เวทีสวยมากนะครับ อลังการมาก โอ้ยแต่ลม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  ลมแรงมาก อ๋อ ข้างล่าง ที่พระเอกฮอตดี้ เดี๋ยวเราออกจากใต้เวทีก่อนนะทุกคน รู้สึกว่า เสียงจะเติ้งตั้งเติ้งตั้งแล้ว อันตรายอันตรายไปออกจากใต้หลังเวทีก่อน
ยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่อลังการ
กำลังพัดไปกำลังพัดไปนะครับขอให้ ทุกอย่างราบรื่นนะครับขอให้ ลมเพิ่นกำลังพัดฝนไป พัดไป รับรองว่าคืนนี้ไม่มีฝนแน่นอน อันนี้เอาไปไหนก็ได้เนี่ยจะเอาทิ้งหรือว่าจะเอาไปให้ใครแต่งใหม่ไหมอันนี้ไม่ใช้แล้วใช้อันใหม่
อีโค้กมันว่ามันจะมาอีเบิร์ดว่ามันจะมายืมไปใส่อยู่
เยี่ยมอันนี้ใช่ไหม
ใช่ยืมขน
ให้ไปเลยก็ได้แม่จะเอาให้ใครเพราะอันเก่าเราไม่ได้ใช้แล้ว เอาไปให้อีเจก็ได้อีเจจะใช้ไหม หากก็ให้มันซ่อมไงมันซ่อมได้อยู่ เต็นท์ถ้าเอาลงก็ต้องลงทั้งหมดเลย เอาลงเลย ชุดสีฟ้าเก็บเลย ชุดเอามาเก็บเลย อ่า
โบนัสค่ากางเต็นท์
มาอะไรล่ะ
โบนัสค่ากางเต็นท์
จริงเหรอ
ฮะ
จริงเหรอ
จริง
ก็ได้เยอะจังเลยอ่ะ
เมียน
อันนี้คือปีหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่งเหรอ โอ้โห
ถ่ายวิดีโอนะดีนะ โอ้โห โบนัสค่ากางเต็นท์จ้า
เออ อ่า ของฉันล่ะ เล่นนะ
โอ้โห
ถึงกับช็อก
แทบช็อก
ไงไปแล้วฟ้าแจ้งแล้ว นี่แจ้งแล้วแจ้งแล้วเนี่ยเริ่มแจ้งออกแล้วแค่เขาผ่านไปนะครับแค่ลมเพิ่นพัดผ่านไปซื้อ นะครับเลิศเลิศเลิศ
นะครับจบลงไป
ลมมันลมแห้งเพราะลมแห้งก็เลยพัดไปหมดล่ะ
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จครับหน่วยหนึ่งและหน่วยสองนะครับ
เป็นห่วงอย่างเดียวคือลมนะครับ
โดยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับบริหารงานโดยบอสโจ
โอเคถ้าลมผ่านไปแล้วคือทุกอย่างโอเค
โจมริน นะครับ ผู้
คนฝ่ายแจ้งจังปางมาล่ะ
ดูแลและควบคุมการแสดงในวันนี้
คน แสง
ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์และ
แสงแห่งความราบรื่นของเรามาแล้วนะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้นะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง
แสงสว่างมาแล้ว
นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องหลากหลายสถานที่ที่เดินทางมาให้กำลังแรงใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพ่อแม่แม่ FC
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สารทิศ